ครับต้มผักเสร็จเราก็มาต้มมันพร้าวนะ บางคนเขาก็เรียกว่ามันเจ้ามะพร้าว วันนี้ไปเดินตลาดในชุมชนฮะ เห็นป้ายติดอยู่ว่ามันพร้าว นานแล้วเคยอ่านอยู่นะทำข่าวเกษตรก็ไม่เคยทำข่าวเรื่องนี้เลยนะ เนี่ยเพิ่งเห็นครั้งแรก แม่ค้าบอกว่าอร่อยเอาไปต้มหรือไปนึ่งนี่อร่อยอร่อยกว่าเผือก ก็เลยลองเอามาต้มดูนะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสได้กินมันพร้าวครับ นี่ครับมันพร้าวต้มสุกเรียบร้อยแล้วนะฮะเมื่อกี้เอาไปผ่าดูนะฮะนี่นะนี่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 นะเนื้อมันเป็นอย่างนี้จะออกสีครีมนะจะลองดูว่าอร่อยหรือไม่และแล้วเราก็ได้มันพร้าวต้มเป็นที่เรียบร้อยนะฮะนี่นะสีที่ต้มแล้วผมปอกเปลือกนะฮะเปลือกนี่จะบางมากนะมันพร้าวเป็นไม้เถานะฮะมีหัวเนี่ยตัวนี้นะฮะอยู่ใต้ดินนะฮะอยู่ใต้ดินนะลำต้นก็จะออกเป็นสีชมพูนะฮะส่วนหัวของมันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกลมๆส่วนใหญ่นะฮะกลมๆแต่ก็จะมีทรงอย่างอื่นก็มีนะฮะมีหลายรูปทรงนะฮะเปลือกนี่จะเป็นสีน้ำตาลเข้มฮะเนี่ยสีน้ำตาลแก่นะก็อยู่ในตระกูลเดียวกันกับกลอยนะฮะก็คุณค่าทางโภชนาการนี่ก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะที่สำคัญนะฮะน้ำตาลนี่ต่ำมากแต่มันจะมีแคลเซียมโพแทสเซียมแล้วก็จะมีวิตามินซีค่อนข้างจะสูงนะฮะเดิมทีเนี่ยจะเป็นมันป่าแต่ทุกวันนี้เริ่มมีการส่งเสริมให้ปลูกเพื่อที่ถ้าลูกมันทรงใหญ่ๆหัวมันใหญ่เกินไปเนี่ยเขาจะทำแป้งนะแป้งมาแทนข้าวสาลีนะเพราะทนการย่อยสลายพอสมควรนะฮะเนี่ยนะเหมาะเลยแล้วนะสำหรับคนที่จะลดความอ้วนเพราะว่าน้ำตาลมันต่ำก็อย่างที่ว่านะสิบปากว่าก็ไม่เท่าหนึ่งตาเห็นสิบตาเห็นเนี่ยนะถ้าของกินนี่จะบอกว่ารูปทรงดีเขาบอกว่าอร่อยไม่ได้นะสิบตาเห็นก็ไม่เท่ากับหนึ่งที่เราชิมเองเอาละลองดูเขาบอกว่าอร่อยกว่าเผือกจริงหรือไม่นี่ครั้งแรกในชีวิตนะครั้งแรกในชีวิตที่ได้กินมันพร้าว อืม อร่อยครับ มันจะออกหวานหวาน เป็นรสชาติกึ่งกึ่งผมชอบกินเผือกมากนะ เจอเผือกทีนี้ผมซื้อเผือกต้มนะ รสชาติจะออกมาคล้ายๆกับ มันเทศผสมกับเผือกนะ อร่อยคนละแบบนะ อืมกินได้เลยกินได้เลยเลยไม่ผิดหวังนะ ผมไปดูใน Lazada นะหลังจากที่ซื้อมาแล้วก็เป็นคนดูนะปรากฏว่าเขาขายในกิโลเก้าสิบเก้าบาท ในทางออนไลน์นะไม่ใช่ Lazada ทางออนไลน์ แต่นี่ กิโลละห้าสิบบาท เขาบอกว่า อร่อยกว่าเผือก ด้วยเหตุผลที่ว่าผมชอบกินเผือกพอเขาบอกว่าอร่อยกว่าเผือกซื้อเลยนะนี่นะ เนี่ยไม่นี่ฮะครึ่งกิโลกว่านะ เขาเอาผมสามสิบบาทนะเยอะเลยนะเยอะกินได้ เป็นวันนะ นะนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้กิน มันพร้าว อร่อยจริงๆนะอร่อยนะอร่อยได้ละ มันรสชาติอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะคล้ายๆกับ มันเทศกับ เผือกนะรสชาติจะออกมาอย่างเหนียวกว่ามันเทศแต่ว่า รสชาติมันจะออกหวานแล้วก็มันครับ